วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยมาทำงานสายเลยนะแตง
ใช่แต่อุตุบอกว่าพรุ่งนี้จะไม่ตกตอนเช้าแล้วนะเตยจะไปตกตอนบ่ายๆแทน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ตกหนักเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครนะคะทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังและไฟดับเป็นบริเวณกว้างเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งนายประวิทย์แจ่มปัญญาผู้อำนวยการสำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาก็อธิบายว่าเกิดจากลมสองกระแสค่ะก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปะทะกันแถวภาคกลางตอนล่างและอ่าวไทยก็เลยทำให้มีฝนตกกลางคืนต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะฝนจะลดลงและตกในช่วงบ่ายแทนจากลมทะเลที่พัดพาความชื้นเข้ามาค่ะ
โดยฤดูฝนปีนี้นะเตยก็ผิดเพี้ยนไปจากปีก่อนๆค่ะเพราะว่าฝนตกน้อยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนนะคะและยังไม่ปรากฏร่องมรสุมแต่เชื่อว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมเพราะฉะนั้นช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้นะคะฝนเลยน้อยและอุณหภูมิก็สูงกว่าค่าปกติด้วยค่ะ
ช่วงนี้บ้านเราก็ยังมีฝนในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าการกระจายตัวก็ยังไม่มากเท่าไหร่ค่ะโดยได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมนะคะเลยทำให้ช่วงนี้ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ
ขณะที่ช่วงนี้บ้านเราก็มีอากาศร้อนนะเตยอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะเมื่อมีความชื้นมาปะทะกับอากาศร้อนๆในบ้านเรานะคะก็เลยทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่รุนแรงกว่าปกติลมฟ้าเตือนภัยนะคะจึงต้องขอเตือนประเทศไทยตอนบนค่ะต้องระวังความเสียหายของอาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงการเกิดฟ้าผ่าอีกด้วยนะคะมาดูอากาศแบบรายภาคกันบ้างค่ะพรุ่งนี้ที่ภาคเหนือนะคะจะมีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณร้อยละสี่สิบส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะและมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนลดลงค่ะฝั่งอ่าวไทยตกอยู่ที่ร้อยละสามสิบและฝั่งอันดามันตกอยู่ที่ร้อยละยี่สิบค่ะส่วนอากาศต่างประเทศวันนี้นะคะเราไปติดตามพายุเฮอริเคนบลองคากันค่ะตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆแล้วค่ะ Hurricane Blanca weakened to be a tropical storm already, no longer the major hurricane, as it approached Mexico, Baja California. Blanca could produce total rainfall of between six to ten inches over much of Baja California, including the possibility of life-threatening flash floods and mudslides.
So anyone plans to go to southwest of Mexico in these days has to be prepared for heavy rain. แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฟนลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเตยมาสายตั้งสองชั่วโมงนะรีบไปทำงานกันดีกว่าเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเอา